ครัวแล้วแต่เทยสวัสดีค่ะ วันนี้หลากหลายเมนูมาก เริ่มค่ะ ตากล้องพร้อมเชฟพร้อม มีนับสนุนเมนูอย่างคุณยาย
หมกกบ
เลิศ หมกกบใส่อย่างยาย
ใส่ปีกล้วย
เลิศอืม แซ่บเด้อ ฝีมือหญิงแม่ ย่องอยู่ย่องกินค่ะ จะได้ขั้นขั้นตอนสับค่ะ สับกบ กบที่เจตูไปซื้อมาจากตลาด เพราะว่าแม่นเจตูไปไต่มาจากตลาดค่ะ รอ น้องแมงเลิบ แล้วก็เคียง เตรียมมาแล้วมีหมักพริก ตะไคร้ เอาเพื่อสับกบ เอาแรกแล้วสัญญาณไม่ได้หยัง นี่นะ ตำครับอันนี้ ตำเคียง เคียงสมุนไพร ตำไปแล้วเนื้อกบที่สับแล้วไปใส่แล้วก็ตำยั่วๆให้มันเข้ากันครับมันสิได้แซ่บๆโดยเชฟตุ๊ครับมื้อนี้
ถ้าพี่มาพี่ใจกูเอาล่างไว้โต๊ะเขานะ ก็คือแยกแค่นี้ก็ได้
พี่ควายจะเอาตำใส่กันไม่ได้
ยังก็
พี่ควายจะสิตำใส่กันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแยกใส่
ใส่กันแล้ว
แล้วตำใส่กันจังแซ่บแต่คุณยาย
จำใส่กันมันก็บ่นัว
อื มกินปลาแดกหมื่นปีของเจ๊ตุ๊ค่ะ รสชาติเข้มข้นถึงใจ กินนี่ไม่ต้องบอกแล้วกันอืมอร่อยนัวแน่นอน ตำด้วยผงวิเศษ แอบไม่ใช่ตัวเอาไปเอาอืม เออนั่นสิต้อง
โอ้ยมันก็สิล่วงหลายเนาะ
เบิร์กข่อยสิไปบวงมาให้
ไปมา
เจตุ๊บ่มีสุขอนามัยเอาเลยค่ะ อันนี้ ต้องมีช้อนแยกสิคะคุณยาย นี่แน่ นี่แน่ เลิศ แซ่บค่ะ ดูจากสีได้เลยค่ะ แซ่บแน่นอน บ่มีเคล็ดลับอิหยังหลาย ใส่ผงชูรสหลายๆก็พอค่ะ สูตรเจ๊ตุ๊ ตามด้วยหัวปลีหยุมลงไปเลยค่ะ หัวปลีเราสับไว้แล้ว หยวกเบิ่งก่อน ค่อยเติมลงไปก็ได้ เลิศ เจ้าจะหมกเตาแก๊สติ
แล้วดังไฟแล้ว
ปกติจะสิดังไฟ
ยากอีติฟืนกูก็บ่อึด
เลิศ
บ่ไปยากนำเตาแก๊สเดะล่ะ
เลิศ
ถ่านกูก็บ่อึดฟืนกูก็บ่อึด
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ เอาสิ
ไปยากนำเตาแก๊สเฮ็ดหยังเปลืองเศรษฐกิจ ให้คำปอนบอกอีเอาไปหมกสิไปลักหน่อกล้วยอีอ๋องมันสิบ่ด่าติว่าบ่มีปีสิเอาหน่อกล้วยมันพะนะพะนะ <laughs>
ยั่วค่ะบัดนี้ ยั่วค่ะ ยั่ว ยั่ว ยั่วค่ะ นี่
เฮ้อเฮียเสียดายเป็นหยังจังเฮีย
ตำให้ละเอียดหรือตำพอเข้ากันยาย
ให้มันเข้ากันมันจั่งนัว
ติ โอ้ ตำมันเข้ากันซื่อบ่ได้ให้มันละเอียดแม่นบ่
เด้อ
ติ
ไปตำให้ละเอียดแล้วนะ
เจ้าก็เอาทัพพีคนลงแหน่เป็นยาย เออ นั่น นั่น เลิศ เข้ากันแล้วติ
ขวดขางมันลง ล้างใส่นี่ก่อนจั่งสิคนสะดวก
เตรียมห่อจ้า เตรียมหมกค่ะ เตรียมหมกจ้าหมกแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ผักอีตู่ผักคุณตูน้องเมืองเลิศใส่ หมกจ้าหมก เทตัวลงเทลงหม้อแล้วจ้า
นี่ มันสนุกคน
เลิศ หล่อนว่าหล่อนคนบ่ถนัดหล่อนเปลี่ยนใส่หม้อใหญ่ๆคน อืม ตัวตัดมันรู้ตัวตัดอะจ้า
จางเข้มซิมบ่ได้ เข้มเอาละ
สัมผัสกลิ่นก็น่าสิรู้นะยายว่าจางหรือเค็ม
ดมเบิ่งเข้มบ่ เข้มบ่มึงว่า
พอดีแล้ว
<laughs> ดมเบิ่งก็เข้มพอดีนะมันคือเก่งแท้
เอาคันได้กินน้ำปลาแรงแรงก็แสดงว่ามันเค็มตั่วยาย
เราสิใส่หน่อยๆนะ
กินปลาแดกแรงโพด บ่แม่นติว่าจั่งซั้น คุณย่าวันไหนล่ะข้อยสิล้างเอาดอกข้อยสิมาตำกระเทียมอยู่
ลองไปห้องก้นไป ยานมันบ่แซ่บ
เลิศน้องแมงเลิฟฮ้องก้นจ้า เตรียมตัว ตักเครื่องใส่บัดนี้ เครื่องที่ เชฟตู่หยวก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 ไว้จ้า มีหัวปีมีกบ เลิศ เอาหมกค่ะหมกค่ะหมกค่ะ นี่นะ เรียบร้อยได้ละหนึ่งหมก เอาไม้ขัดค่ะหรือว่าไม้กัด ไม้จิ้มฟันมากัดหรือมาขัด นี่นะ ได้หนึ่งหมกอุจุค่ะ หมกก็ตามสภาพล่ะค่ะผู้หมกอะ คนหมกผู้งามก็สิงามคนหมกผู้ร้ายก็สิอุยุอัญญะคือยายตู้นี่ล่ะค่ะ สามหมกสิยาย คาดว่า <coughs>
ต้องน้ำลายกูออก
อืม เราก็สิมั่นใจว่ามันเป็นตาแซ่บแล้วว่าน้ำลายหล่อนแตก
มาให้กับสอน
จั่งตัดดอกล่ะยาย
อืมเลยสิเนาะ
ว่างหันว่าหล่อนห่อผู้ให้หล่อนพยายามห่อให้สวยนะคะรอบนี้ นี่แน่
งามจางกูกลางว่ามันแซ่บ
นี่แน่
เน้นความงามเดี๋ยวนี้เออใบตองกูคือสิบ่พอ
เก๋ๆเอซี่พุ่นเตะ
เดี๋ยวบ่ห้องเอาซะ เรื่องหลายไหม เออลืมเอาอีกทีก็
ห่อไปห่อมาลืมบอกอีตูลืมบอกคุณตูลืมผักน้องแมงเลิฟค่ะ เลิศ
ใหญ่ๆเจ้าหมก
เลิศ เอาหมกค่ะ หมกนี้หมกที่สาม เจตัวมันเน้นความสวยงามของหมก เน้นถึงความแซ่บค่ะ เจเก้า สามหมกผ่านไปหมกที่สี่กำลังจะตามมา
เอามาห้องกัน หนัง นี่วะ ว่าพ่อ เลยว่าเอามันไปหลาย
อืม ต้องเบิดว่าอยาก นี่นะหมกสุดท้ายจะได้สี่หมก หมกสามหมกและสี่หมก เลิศ ซูมไกลๆครับ หมกสุดท้าย ลอยเรียบค่ะ หมกที่สี่ ตะลึดตึดตึด
เดี๋ยวนี่ออกไป
ขึ้นเตาเรียบร้อยค่ะ นึ่งค่ะ เอามาติดตามอีกที ตอนน้องสุกจ้ามอง น้องหมกกบปิดฝาอึบค่ะ อ้าหมกจ๋าหมกหมกกบสุกแล้วค่ะ อายห่วยๆเลยค่ะ ไปรีวิวค่ะ แกะสิคุณยายรีวิวหน่อยสิ ผลงานเชฟตุ นี่หมกกบหล่อนว่าเน้นหมกความสวยงามค่ะ หล่อนว่าหล่อนเน้นความแซ่บชิมซิคุณยาย เอาไปตองทิมไว้นี่ก็จะไปทิม นี่ทิมบ้างไว้นี่ก่อนนี่ ซิมบัดนี้ แซ่บบ่
แบบนัวเลิก
แซ่บนัวเลิกค่ะมาเด้อค่ะกินกับหมกกบค่ะ